สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บบักเขือครับ โอ้ย บ่งามครับ บักเขือสวนนี่ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ บางพวงก็มีหน่วยเดียว ตัวนี้ก็ไคอยู่ครับเนี่ย มีหน่วยอยู่ ช่วงหว่างหนึ่งก็มันล้มครับ ดอกมันหล่น มันบ่จับ แต่งดอกไว้ห้าดอกจั่งซี้ เหลืออยู่ดอกเดียว ใหญ่หน่วยเดียวเบิดพวง ยังแต่ขวัญมันครับ บ่ค่อยสมบูรณ์พร้อม หน่วยลายๆ ก็หลาย บล็อกหนึ่งนี่ก็ โอ้ย ได้อยู่สองเที่ยว สามเที่ยว เก็บบ่ม่วนคักครับมื้อนี้ กว่าสิได้แต่ละกล่อง ก็ตัดไปซั้นล่ะครับ เพิ่นอยากได้ห้าเลทตั่วมื้อนี้ ห้าพาเหรด จักสิได้บ่ได้ล่ะ ก็ได้ผู้ละสามสี่เที่ยวนะครับ แต่เช้า แต่ 7 โมงจนฮอดเที่ยงอะ ได้สี่เที่ยว สี่เที่ยวก็สองพาเหรด ห้าคน นี่เบิ่งนี่ล่ะครับ ขวัญมัน ดอกมันหล่นเด้นะ ขวัญน้อยๆ นะ อยากนอนก็อยากนอนครับ เขาย่นเวลา จากช้ากว่าไทย 5 ชั่วโมง เหลือ 4 ชั่วโมงครับ ทางนี้บัดเคยตื่นตี 4 เนาะ บัดเวลามันหยับเข้ามาอีก ปกติตี 4 มันสิเป็นตี 3 มาตื่นตี 4 คือเก่า งงบ่ เขาปรับเวลาตามดวงอาทิตย์นะครับ หน้าร้อน หน้าร้อนแล้วมันนานค่ำ ต่อไปพู้นล่ะ สิได้เลิกงาน 2 ทุ่มพู้นล่ะครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ โอ้ ตะเว็นยังทันได้ตกดินอยู่ ก็เลยปรับเวลา มันปรับเองอัตโนมัติเด้พี่น้อง ผมก็งงคือกัน ปีนี้มันปรับอยู่ช่วงตี 2 ตี 2 มาหาตี 3 แนวใดวะ งงคือกัน ตี 1 ตี 2 ตี 1 มันสิเป็นตี 3 นะ ตี 2 มันสิเป็นตี 3 จั่งใดบุนี่ บ่เข้าใจคือกัน มื้อเช้าก็ลุกนึ่งข้าวแต่พู้นล่ะ ดึกๆ มาถ่ามาเฮ็ดงาน บัดนี้ทันได้แจ้งอยู่ 6 โมง 6 โมงทันได้แจ้งอยู่ แต่เก่าออกบ้านตี 5:40 ครับ มื้อนี้ออก 6 โมงครึ่ง เปลี่ยนเวลาเข้างานอีกครับ มันก็ดีไปอย่างละ แจ้งเร็ว แจ้งเร็วนานค่ำ คือบ้านเฮาล่ะครับ คือบ้านเฮาก็บ่ได้ปรับเวลาอิหยังเนาะ ยามร้อนบ้านเฮาก็ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งก็ทันได้มืดอยู่ อากาศก็ใกล้เคียงกันแหละครับ สภาพอากาศ แต่ว่าเวลานี่คือจาก 5 ชั่วโมงเหลือ 4 ชั่วโมงครับ ยากอีหลี ยากนำเวลา ก็รู้สึกว่านาฬิกาบ้านนี้มันสิเดินเร็วแหน่จักหน่อย พักกินข้าวนะ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยว กินข้าวทันได้อิ่มไปแล้ว เบิดเวลาแล้ว ครับ ตัด เหลือสองหน่วย หน่วยเท่านิ้วโป้งมือก็มีครับ กินยากคักมื้อนี้ ว่าสิตัดชิวๆ วะ บ่ได้ครับ สิได้ไปตัดป่าอื่นเพิ่มนี่ ได้บักเขือทันได้ครึ่งรถอยู่พี่น้อง เอ้ย แต่เช้าฮอดเที่ยงครับ ได้บักเขือส่ำนี้ล่ะ หน่วยก็บ่งาม เป็นโรคก็หลาย เดี๋ยวไปตัดป่าอื่นต่อครับพี่น้อง